สวัสดีค่ะ Punch kid Chanal เสียงเบาไปขอโทษนะคะ ไม่สบาย น่ารักไหม คือวันนี้ทุกคนมาแบบหน้าสด อืม ผมไม่ยุ่งมากเลยวันนี้ฉันจะสระผม คือวันเนี้ย แป๊บนึงนะค่ะเมื่อกี้ก็พับไปแล้วลูกค้าเข้าอ่ะ ก็แบบกำลังจะบอกว่าแบบ งานเยอะมาก ต้องทำเยอะมาก นี่คือห้องเบอร์สิบ จริง คือเครียดห้องเบอร์สิบมากค่ะ ห้องเบอร์สิบแอร์ไม่ติด ก็ไม่เป็นไรตอนนี้เราอยู่ที่ออฟฟิศ ลิ้นก็พอง ดี วี ดี ลบอ่ะ <laughs> เยอะมากอะลูกค้าแบบเยอะมากแล้วงาน ก็คือแบบกำลังจะพูดแล้วลูกค้ามาพอดีแก พัดจะมาบอกเรื่องสิ่งที่ชอบแล้วกันนะคะวันนี้ ก็ไม่มีอะไรมารีวิวนะ พัดชอบสีฟ้า สีชมพู สีม่วง สี สีขาว ชอบสีอะไรที่มันแสบๆ แล้วก็หวานๆนิดนึง เป็นคนกวนตีนนะคะ กวนมากด้วยอ่ะ ชอบกวนตีนเพื่อนอะเป็นไรไม่รู้อะ อาจจะแบบแกล้งเพื่อนนิดนึง อืม ฮะ อะไร ก็หน้าสดฉัน ก็แกล้งเพื่อนนิดนึง บางครั้งก็แกล้งเพื่อน <laughs> ค่ะ ก็ เราจะมาบอกว่า ช่วงนี้นะคะ ช่วงแบบ เดือนเนี้ย เดือนนี้ถึงวันนี้เป็นต้นไปถึงเดือนหน้าเลยอะ พันของงดทำคลิปนะคะ เจอกันอีกทีนึงตอนเดือนธันวาแล้วกันเนาะ นะคะ เรื่อง เรื่อง คือเรื่องแบบเรื่องนั้นด้วยที่ทุกคนก็รู้กันนะ แล้วก็มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังทำใจไม่ได้อยู่ ไม่ใช่แบบเรื่องที่ร้ายแรงมากหรอก แต่แบบของงดทำคลิป ตั้งแต่เดือนนี้ถึงเดือน ถึงเดือนธันวาเลย วันที่หนึ่งเดือนธันวาเจอกันคลิปใหม่ เราเจ๋งกว่าเดิมนะ อืมนะคะ ก็คือแบบคลิปที่เราไปเที่ยวกับเพื่อนอะที่เราแชร์ในเฟซแล้วก็แบบไม่ได้รีวิวอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเออเครียดอะคือคลิปไม่ดำเนิน งานก็ไม่ต่อเนื่อง ก็คือทำตัวคนเดียว พ่อแม่ก็ช่วยแบบบางครั้ง <coughs> นะคะสำหรับวันนี้พันก็ต้องขอไปก่อนนะ เพราะว่าต้องไป เออ นั่นแหละ นะ ก็ขอไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วถ้า <laughs> แล้วถ้าการทำ YouTube ของพันมันดีขึ้น พันก็จะทำคลิปเจ๋งๆให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวเริ่มเดือนธันวาอาจจะทำคลิปตามกระแสแล้วกันเนาะ เออ ค่ะ ก็รักทุกคนเหมือนเดิม <coughs> ก็รักอะนะคะ ก็อย่างที่บอกนะว่าจะหยุดทำคลิป แล้วไปเจอกันวันที่หนึ่งเดือนธันวาก็จะเริ่มทำคลิปตามกระแส แล้วถ้ายอดวิว Channel ของพันคือ Punch kid Chanal Channel เนี่ย มันพุ่งปี๊ดไปถึง หนึ่งแสน ห้าแสน Subscribe ขึ้นไป พันจะแจกของทุกคนที่เป็นสมาชิกของพันแล้วก็ทุกคนที่ Subscribe ช่องพันนะคะ คือของเนี่ยแพงมาก ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอะแล้วถ้าพันจะประกาศนะคะว่า ห้าแสน Subscribe แล้ว แล้วถ้ามันพุ่งขึ้นปีดอะก็แบบเออจะแจกทุกคนเลยก็บอกมาเลยว่าอยากได้อะไรพันก็จะ อืม นะคะ ค่ะ ก็ต้องออมนิดนึงเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ อย่าอย่างที่บอกนะว่าถ้าครบ ห้าแสน Subscribe เมื่อไหร่เนี่ยจะแจกของเลยนะ ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าวันที่หนึ่งเดือนธันวานะคะ